เดี๋ยว ทำไปเล่นไปมิ้มหน้าฝนทำไปเล่นไป โอ้โห โอ้โห แบบจะชัดเลยพี่น้อง ชัดเท่าที่จะชัดได้ครับ ขออภัยสำหรับ กล้องสั่นฮะแล้ว โหนกนูนใหญ่ คาดว่าน่าจะเป็นมิ้มตัวผู้นะครับ สนอมสนอม ร้อนร้อน สวัสดีท่านสุภาพบุรุษสุภาพสตรีครับมาอยู่กับ บุคคลที่หน้าตาดีถึงแม้จะดูดีแล้วก็ดูบ้านะครับผม วันนี้พามาหาผึ้งหามิมครับ ก่อนจะมาเจอรังนี้ <laughs> โดนแตนต่อยตรงข้างหลังนี่ โอ้แตนลามครับพี่น้องตอนเดินไปไม่ต่อยนะไม่ฝั่งนู้นครับหลังกล้อง ตอนเดินไปไม่ต่อยก็ไปเดินไปหา พอเดินกลับมาวิ่งโป๊ะโอ้ยกระเจิงเลยครับผมแพ้แตนนะพี่น้องกลัวมาก วิ่งตาเหลือกเลย <laughs> แล้วก็มาเจอรังนี้ครับพี่น้อง เป็นรังมิมครับผม โอ้ปวดเวลามันต่อยมันไม่เหมือนมิมนะมิมมันต่อยปุ๊บมันจะปวดตรงจุกๆนั่นน่ะ แต่ถ้าแตนต่อยปุ๊บเนี่ยมันจะลามดูดิเนี่ยปวดตรงนี้แล้วต่อยตรงนี้นะนี่ ต่อยตรงจุดเนี้ยจะปวดตรงนี้แล้ว พิษมันแรงกว่าครับสำหรับผมนะผมแพ้แตนครับ ไม่ไหวโอเค เราไปนี่กัน หัวน้ำหวานดูทรงจะใหญ่นะแต่รังไม่เท่าไหร่ครับผม วันนี้ก็ตั้งแต่เมื่อวานเราได้มิ้มไป2รังนะแล้วก็เจอผึ้งโพรงรังหนึ่งนะครับผมก็จะตกช่วงนี้จะหายากนิดนึง แล้วก็เนี่ยมันเป็นพุ่มแบบนี้มันอันตรายพี่น้องช่วงมิมหามิมช่วงนี้ ก็ระวังด้วยนะครับทั้งแตนทั้งอะไรเต็มไปหมด เนาะ โอเค ไปดูกัน นะครับ ไป อยู่หลังต้นไม้เนี่ยครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูครับไปขอควันเข้าไปก่อน สักครู่นะครับขอนำทางก่อนครับผม ขอเปิดทางก่อน ปาด โอ้ มันมีแตนใช่ไหม โอ้แม่เจ้าแม่เจ้า โอ้โห ไม่มันดีเท่ โอ้โห สุดยอด พาก่อน ป๊าดทุกคน ทำไมมันดีขนาดนี้ ทำไมมันเต็มขนาดนี้ครับ เต็มมากสวยมาก สุดยอด <laughs> โอเคครับผม โอ้สุดยอดจริงครับ มิ้มสวยเดี๋ยว ทำไปเล่นไปมิ้มหน้าฝนทำไปเล่นไป โอ้โห จะทำไปเล่นไปไม่ทันขาดคำ นี่ โอ้ย อ๋อ เฮ้ยเจ็บ ไหนเด็กไหน นี่ ช่างมันเถอะเอาละเอาออกแล้วโอ้เจ็บ โอ้ผมบอกตัวเองแล้วว่าอย่าทำเป็นเล่นไป โอ้ยมิ้มหน้าฝนมันดุเนี่ยพี่น้องโอ้ย โอ้ยโอ้ยผิวดำเด้ถ้าเกิดพ้นผิวขาวนี่เห็นชัดเลย โอ้โห โอเคครับผม โอเค ขอพักนะครับแป๊บนึงก่อน โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> โดนต่อยจนได้ครับ โอ้ดุจริงๆ มาแล้วครับทุกคนครับ ทุกคนดูครับน้ำหวาน เต็มเต็มครับผม ดีมากโอ้โหเจ็บครับดูบวมแล้วครับบวมนิดนึงแล้ว โอ้โหมิ้มหน้าฝนครับผมโคตรดุครับ สุดยอดของความดุฮะ สวยมากรังนี้สวยมากสวยตรงหัวน้ำแล้วก็รังครับผม รังนี้ไม่คืนนะขอกินครับ หิวฮะเพราะตอนเช้ากินข้าวนิดเดียวแล้วก็ยังไม่ได้กินอีกเลยครับ ตอนออกมานี่ก็10 โมงกว่าจะ11 โมงแล้ว โอ้ยสุดยอดครับผมไปแพ็คแล้วก็ไปหาต่อครับเผื่อจะได้อีกสักนิดสักหน่อยครับผม สะสมไว้เดี๋ยวเข้าไปดูในตู้เย็นกันว่ามีกี่ลังนะครับ อร่อย โอ้โหน้ำหู น้ำมูกแตกเลย อันนี้อยู่ใกล้รังนะพี่น้อง อันตรายนะอย่าทำตามนะ ถ้าตีเสร็จก็ออกมาเลยครับอันนี้ผม มานั่งถ่ายคลิปอีก เดี๋ยวแพ็คใส่ถุงแล้ว กันไกล นี่ มันเอาเชือกมาด้วย นะยางรัดไม่ได้มาครับ นี่ สุดยอด ไป มัดปากถุงเอา รังที่สองครับเจอแล้วครับอยู่บนกิ่งไผ่นะครับ ข้างหน้านี่ มีปัญหาอยู่ว่ากิ่งมัน ไม่ค่อยมีแล้วก็เป็นกิ่งไผ่ที่แบบ ไผ่พันธุ์อะไรไม่รู้มีน้องมันมีกิ่งซอยๆมาแต่ว่ากิ่งมันค่อนข้างจะเปราะ นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะเอาได้ไหม ว้าย ตรงนี้จะรอดจากเหล็กในหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูครับ นี่ไหมแดงแล้ว แดง แก้มแดง นี่โอ้โหบวมชึงครับ โอเคไปต่อครับดูว่าจะได้ไหม มาแล้ว โอ้หมูน้ำเสียหายครับ นี่หมูน้ำหวานยังแจ่มเลยโอ้โห สุดยอด หมูน้ำหวานเต็มถึงข้างล่างเลยครับ นี่ครับหลักฐานโอ้โหเป็นไง หอมสุดๆครับ สนอมสนอมโอเคครับผมแพ้ครับผมรังไม่เอานะฮะรังเดี๋ยวตัด ไปไว้จุดที่เขาอันนี้เหมือนเดิม นะครับผมไปแพ็คเลยครับผม สนอม สนอมแล้วแดงเถือกถึงนี่แล้ว <laughs> โอเคครับผมไปหาต่อเผื่อจะได้อีกสักรังสองรังครับ รังที่3เจอแล้วครับผม หลังจากเดินหามานานครับ เดินมาดูเฮ้ยมันน่าจะอาจจะมีสักรังมีจริงๆครับผม เจอแล้วรังที่3นะครับ เทคนิคการตีมิ้มตีผึ้งหน้าฝนนะครับ ปกตินี่ ไม่ว่าจะเป็นผึ้งหรือมิ้มหน้าฝนนะฮะ ผึ้งปกติผึ้งมิ้มปกตินี่คือช่วงหน้าแล้งนี่คือเราเข้าไปใกล้ๆได้เนาะ แล้วค่อยลงควันนะครับผึ้งหลวงเหมือนกันผมห่างเคยเข้าไปใกล้ประมาณ2 เมตรมั้งแล้วค่อยจุดควันก็ยังไม่ต่อยนะครับ แต่ช่วงหน้าฝนนี่คือสะเทือนนิดนึงขึ้นไปนิดนึงเหมือนก็ได้กลิ่นอะไรนิดนึงกลิ่นเหงื่ออะไรนิดนึงแล้วก็เขาเข้ามาซัดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าผึ้งหรือมิ้ม ผึ้งหลวงหรือว่ามิ้มเนี่ยคือเอาควันเข้าไปก่อนนะฮะเดี๋ยวขอเอาไฟแช็กแป๊บนึง วิธีก็ต่อไม้เข้าไปครับนี่ ผมก็ใช้วิธี ยื่นไม้เข้าไปก่อนครับ ตัดไม้ทำเป็นกิ่งยื่นเข้าไป นะครับทำด้ามยื่นเข้าไป อย่าไปแหวก ก่อนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาแน่นอนพี่น้อง มาแน่นอน แล้วก็อย่าทำเป็นเล่นไปนะ แดงอยู่เลย โดนทุกวัน โอเคไปครับ โอ้โห ค่อยๆแหวกนะครับ โอเค มาแล้วครับ มีควัน เดี๋ยวเวลา ตอนเปิดทางเข้ามาเนี่ยค่อยๆนะพี่น้อง ค่อยๆเดินเข้ามาค่อยๆตัดกิ่งอย่าโวกเวกอย่าโวยวายอย่าทำเป็น แบบปุ๊บเสียงดังนะครับมิ้มเขา บินใส่เราเลยนะฮะ มาดูรังดีดิหัวน้ำหวานโอ้โห สุดยอดครับเดี๋ยว สุดยอดเลยพี่น้อง น้ำหวานสุดยอด จะใช้กิ่งไม้นะครับปัดดูนะครับ ไม่ใช่แทงนะ ปัดดู เอาไปก่อนค่ะ เอาไปก่อนค่ะ ว้าว โอ้โห แบบจะชัดเลยพี่น้อง ชัดเท่าที่จะชัดได้ครับ ขออภัยสำหรับ กล้องสั่นฮะโอ้โห สุดยอด โอ้โหต้องบอกนะว่า น้ำหวานเยอะมากเยอะมากเยอะมากโอ้โห เดี๋ยว อย่าให้ห่างตัวอย่าให้ห่างตัว เดี๋ยวจะโดนอีก เดี๋ยวจะโดน <laughs> เดี๋ยวจะโดนอีก แต่ก่อนถ้าตัดออกมาแล้วไม่เป็นไรนะ หายห่วงนะแต่ตอนนี้คือโอ้โห เหงื่อทั้งไร ตอนนี้คือโอ้โหแบบว้าวโจกนุย สะเก็ดไฟโดนใส่มือ <laughs> ตกใจหมดเลยเดี๋ยวโดนมิ้มต่อย ร้อนร้อนโอเคครับเดี๋ยว ให้ดูอีกทีโอ้ยดูน้ำครับรังที่สี่ มาแล้วทุกคน มาแล้ว โหนกนูนใหญ่ คาดว่าน่าจะเป็นมิ้มตัวผู้นะครับคิดว่าเพราะว่าหัวรังมันใหญ่ แล้วช่วงรังตรงท้องมันสั้นนะผม ขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึง เดี๋ยวจะให้ดูครับ ใหญ่มากโหนกนูนหัวน้ำนี่เริ่มโอ้โห โชคดีเหลือเกินที่ตัดสินใจเดินมาครับครั้งแรกเดินไปนู่นแล้ว เอะใจเอ๊ะลองเดินมาดูอีกที่หนึ่งที่อยากไปดูปรากฏไม่มีนะครับพอเดินมานิดนึงเจอทางนี้เข้าไปครับ อยู่บนต้นอลางครับผมต่ำๆเองพี่น้องสูงจากพื้นแค่ประมาณ50 เซนครับ สุดยอดมันอีกแล้ว ถ่ายกันสดๆพี่น้อง ยังไม่ได้เป่าควันครับ ให้ดูกัน ถ่ายกันสดๆครับยังไม่ได้เป่าควันครับ ดูขนาดหัวน้ำดิ ใหญ่มาก โคตรใหญ่เลย สุดยอด ขอแสะภาพก่อน มับ มับโอเค ไปครับ โอ้โหใหญ่สุดๆเลยพี่น้องเลย ใหญ่บึ้มเลย โอ้ปิดน้ำไม่มิดครับผม ปิดหัวน้ำไม่มิดอย่าประมาทนะครับผมเดี๋ยวขอควันยื่นไปก่อนนะครับ ไม่เอาไม่เดินเข้าไปนะครับ มาดูนะครับ โอ้โห หัวน้ำครับ รังตัวผู้จริงๆด้วยครับ ว้าว นี่ครับข้อดีของรังตัวผู้คือตัวอ่อนเขาไม่ค่อยมีแล้วก็หัวน้ำเขาจะใหญ่ครับ ใหญ่บึ้มเลยพี่น้อง ว้าว โอเค นี่ครับถ่ายแบบใกล้ๆเลย โอเค ปึ๊บ นี่ครับ มันนิดนึงนี่เป็นไงครับ สุดยอดรังตัวผู้ น้ำหวานเต็มนะครับ เฮ้ย แจ่มแมวครับผม โอเคอุ้ย ตัดครับผม จับนี้นะ จับยาวๆนะครับตัดยาวๆก็ตัดเลยครับ โอเค แล้วก็สลัดครับผม โอเค จากนั้นมีตัวอ่อนอยู่มีตัวผึ้งอยู่เคาะครับ เคาะระวังนะ เกลี้ยงครับผม ไปเจอข้างนอก สุดจัดครับพี่น้อง หัวน้ำใหญ่มาก นี่ฮะ ว้าว เจ๋งจริง มันเจ๋งจริงๆ <laughs> โคตรดีใจเลยพี่น้อง กำลังครับ เพิ่งหยอดนะฮะ เนี่ยดูดิ หัวน้ำเขาใหญ่มากตารางตัวผู้เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยรังตัวผู้ดูไงเนี่ยตุ่มเห็นตุ่มไหมตุ่มเขาจะใหญ่ครับ จะเป็นหลอดยื่นออกมานะฮะ นี่ แจ๋ว ไปแพ็คครับผม โอ้หมันจริงๆน้อง